เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เป็นเวลา 17 วันมาดูกันว่าเราแพ็คอะไรไปบ้างนะคะ ที่สำคัญคือเราไปเที่ยวด้วยทำงานไปด้วยเนาะมาดูกันว่าในกระเป๋าเราจะมีอะไรบ้างกระเป๋า carry on นะคะ ก็คือเราจะพกกระเป๋านี้ขึ้นเครื่องไปด้วยเนาะก็คือจะไม่โหลดลงนะคะก็จะมีพวกยานะคะ ยาพาราพลาสเตอร์อะไรที่หยิบง่ายๆเนาะหลังตรงนี้เราจะเก็บพวกพาสปอร์ตนะคะก็จะมีซองเอกสารทั้งหมดเนาะแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ iPad ซึ่ง iPad ตัวเนี้ยเราจะพกไปทำงานทุกงานเลยเนาะเราก็จะทำใน iPad นี้นะคะ เราไม่เอาแล็ปท็อปไปนะมานะคะ ก็จะเป็นน้องขาตั้งกล้อง Ulanzi ของเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในทริปกันเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถุงสายชาร์จทั้งหมดนะคะ ข้างใน iPad นะคะ แอปที่เราจะมีเลยก็คือ Canva กับ InShot เนาะ2แอปพลิเคชันนี้เราจะใช้ตัดต่อกับทำภาพเพื่อลงสื่อนะคะ และที่สำคัญก็คือช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเนาะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Google Sheet Google Docs Google Slide แล้วก็ Google Drive นะคะ ก็คือตระกูลของ Google ทั้งหมดเนาะเราเคยสอนไปหลายคลิปแล้วนะคะ ซึ่งใน Google Sheet เนี่ยก็จะเป็นที่ที่เราจะมาเปิดดูเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ว่าในแต่ละวันเราจะต้องทำงานอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นของปี 2023 เนาะเดี๋ยวถ้าพ้นปี 2023 แล้วเราก็จะเข้ามาชีตนี้เลยนะคะ ซึ่งเราก็มีทำแจกไว้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ template Content Plan นะคะ ของปี 2024 ก็เข้ามาที่ช่อง Beerr to Share แล้วก็จะอยู่ใน description ของคลิปนี้เลยนะคะ และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่เราเดินทางไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต iPad แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้เรียบร้อยที่สำคัญ To Do List นะคะ อย่าลืมเนาะเพราะว่าการไปเที่ยวนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้แบบมาจดจ่อกับการทำงานเนาะการที่เรามี To Do List เราก็จะได้รู้ว่าเออแต่ละวันเนี่ยเราควรทำอะไรนะคะ เราสามารถทำหลังจากไปเที่ยวกลับมาพักที่โรงแรมเราก็สามารถนั่งทำงานได้นะคะ หรือถ้าใครสะดวกออฟไลน์งานไปเลยก็ทำได้เช่นกันนะคะ แต่เราค่อนข้างที่จะ work life integration นะคะ ก็สามารถทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย